สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเห็ดหูหนูผัดไข่ค่ะ อย่างแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ หั่นคั่วทิ้งนะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ ต้นหอมหั่นไว้เรียบร้อยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมเอามาสับค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเห็ดหูหนูค่ะ เราก็จะตัดตรงขั้วทิ้งไปค่ะ เดี๋ยวเราหั่นครึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ตัดตรงขั้วทิ้งไปค่ะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดหูหนูค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเพิ่มสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเห็ดหูหนูผัดไข่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ